เปลี่ยนบรรยากาศ นี่ไม่ใช่มาล่าท้าผี แต่นี่คือร้านอาหาร ร้านลับก๋วยจั๊บบ้านร้าง เที่ยวก็เที่ยว Sun Inkraam ค้นหาเจอร้านอาหารร้านหนึ่ง สะดุดตากับความแปลก แปลกยังไงตามมาดูกัน ไปเข้าถึงสัมผัสบรรยากาศ ข้ามสะพาน เมื่อลงสะพานเตรียมเลี้ยวซ้ายส่งแยกไฟแดง ทางเข้าร้านจะอยู่ติดกับปั๊มน้ำมันพีที ร้านลับก๋วยจั๊บบ้านร้าง และนี่ทางเดินเข้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มาถึงแล้วเข้าไปสัมผัสบรรยากาศข้างในกัน ตามมาเลย และนี่บรรยากาศภายใน มีห้อยสายสีแดงเต็มไปหมด กับสถานที่บ้านร้างเก่า สร้างบรรยากาศเปลี่ยนที่กินข้าวแบบหลอนๆ แต่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น มันเป็นช่วงกลางวัน ถ้ากลางคืนไม่แน่พาไปดูเดินชมบรรยากาศกันต่อนี่คือความแปลกของร้านที่นี่ ไม่ได้มีแค่ก๋วยจั๊บตามชื่อ มีอาหารตามสั่งต่างๆ รวมถึงน้ำเครื่องดื่มกาแฟ ของผมสั่งราดหน้าลอยฟ้า มากันอย่างนี้เลย ชามอย่างใหญ่ พร้อมน้ำแตงโมปั่นดูสิ ชามใหญ่จริง ราคาไม่ถึงร้อย เครื่องมาครบ แถมอร่อยด้วย อิ่มไปเลย และที่ร้านเขามีให้เขียนด้วยนะ ที่เห็นห้อยๆสีแดงเต็มไปหมด นั้นเราก็ลองเขียนบ้าง ผูกแขวนไว้ ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ ลับเด็ดใหญ่ร้อย เที่ยวก็เที่ยว ลับคือสถานที่ เด็ดคือราคา ใหญ่คือปริมาณ ร้อยคือความอร่อย ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ